ในส่วนของราคา BTC นะครับในช่วงเช้านี้ที่เราเห็นด้วยกันก็คือราคาเนี่ยดีดกลับมาที่ประมาณ 54,900 แล้วครับนั่นจุดครับทางด้านของนักวิเคราะห์เนี่ยประเมินสถานการณ์ว่า Bitcoin น่าจะไปต่อได้นะครับเป้าขั้นต่ำก็คือแถวๆประมาณ 57,000 จริงๆในบทความเนี่ยผมได้อ่านมานานแล้วนะครับส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ไม่เทรด Bitcoin นะเพราะฉะนั้นก็จะคอยตามแค่เฉพาะพวกข่าวสารต่างๆตอนสมัยที่ Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 49,000 กว่าๆครับเนี่ยในช่วงเลนจ์นี้ 48,000 49,000 ราคาดีดตัวขึ้นมานักวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์นะครับว่าถ้าเขาสามารถยืนเหนือระดับ 50,000 ได้จริงๆตัว Bitcoin จะมีโอกาสขึ้นได้ถึงประมาณ 57,000 เลยครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อ Bitcoin เนี่ยได้ผ่านพ้นจากบริเวณโซนแนวต้านมาทีไรนะครับนักดูเขาก็พร้อมที่จะทะยานขึ้นทำไฮใหม่อย่างต่อเนื่องเลยโดยเหตุผลที่ต้องอ้างอิงนะครับไปยังสำนักข่าวอย่างทาง Forex Life เนี่ยเขาบอกว่าเหตุผลที่ราคา Bitcoin เนี่ยนะคุณนะดีดตัวขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องอิทธิพลที่ได้รับจากการทำ Halving ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนเมษายนในปีนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกระแสเงินทุนที่ไหลเข้าในกองทุน Spot Bitcoin ETF ครับก็ต่างก็เป็นปัจจัยช่วยสนับสนุนคือในช่วงนี้นะครับต่างก็มีเรื่องราวที่ดีของ Bitcoin เข้ามาทั้งนั้นเลยสาเหตุหลักๆอีกตัวหนึ่งเลยที่ทางฝั่งของ Forex Life ได้ให้เอาไว้ก็คือการดีดตัวขึ้นตามหลักของเทคนิคครับหลังจากที่มีการปรับฐานกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วถามว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมคุณครับมันมีความเป็นไปได้นะจุดครับตัว Bitcoin ถ้าเกิดว่าเราได้สังเกตดีๆนะครับพี่ๆมันจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยครับอย่างเช่นก่อนหน้านี้นะครับเคยมีการปรับฐานถ้ามีการปรับฐานแล้วตัวของ Bitcoin นั้นสามารถวิ่งทะลุจากบริเวณยอดฐานเดิมได้เขาจะพุ่งต่อค่อนข้างแรงครับอย่างเคสนี้นั่งจุดเห็นไหมครับมีการปรับฐาน 42,000 43,000 ก่อนสักระยะหนึ่งใช้เวลาหลายวันประมาณสัปดาห์พอได้ขึ้นทำไฮปุ๊บก็บินต่อเลยแล้วก็เคสก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันครับอยู่แถวๆระดับประมาณ 50,000 ซึ่งเป็นแนวต้านตามหลักของจิตวิทยาด้วยครับพอราคาของ Bitcoin เนี่ยได้สามารถพุ่งนะครับทะลุ 50,000 ปุ๊บก็ขึ้นยาวมานี่เลยครับประมาณ 52,000 กรณีล่าสุดนี้ก็เป็นคล้ายๆกันครับปรับฐานใช้เวลาตรงนี้มานานพอสมควรซึ่งเป็นฐานระหว่าง 56,680 จนถึงประมาณ 52,000 พอถึงวันดีคืนดีได้มีการปรับฐานปุ๊บและก็กลับมายืนเหนือบริเวณแนวต้านได้ปั๊บราคาก็เลยขึ้นต่ออย่างยาวนานเลยนั่นหมายความว่า pattern ของ Bitcoin ในตอนนี้ครับจะเป็นลักษณะของการขึ้นปรับฐานขึ้นปรับฐานและก็ขึ้น ตามภาพที่นักลงทุนได้เห็นนะครับในวัฏจักรของเขาในหลายๆช่วงแต่ทีนี้คนก็จะถามต่อแล้วว่าอ้าวแล้วเหตุผลนี้มันก็เป็นเหตุผลเก่าๆไม่ใช่เหรอคุณครับแล้วคนจะเล่นกันทำไมถูกครับ เหตุผลเก่าๆ ถ้าเป็นในเรื่องข่าวสารเขาก็เพียงแค่ให้มาสนับสนุนนักทุนเท่านั้นเอง หลักๆ เราจะอิงตามในเรื่องของตัว pattern ตามเทคนิคมากกว่า ทีนี้ถามว่าแล้ว Bitcoin เนี่ยมันจะมีโอกาสในการย่อตัวได้ไหมคุณครับ Bitcoin ผมยังไม่เห็นว่านักวิเคราะห์จะมองว่าจะมีการย่อตัวหรือว่ากลับไปเป็นหน้า sell นะ คือหน้า sell เนี่ยยังไม่เห็น แต่ถ้าถามว่าย่อเนี่ยมันก็ต้องมีตามเทคนิคอยู่แล้วครับ อย่างทาง Forex Life เนี่ยประเมินสถานการณ์ไว้แบบนี้ครับว่า ราคาของ Bitcoin เนี่ยได้มีการเบรกนะครับทะลุ minor resistance ก็คือเป็นแนวต้านชุดย่อย ที่ระดับประมาณ 52,000 ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และถ้าหากว่ายังรักษาระดับได้ดีเนี่ยนะครับผมการที่เขาจะกลับไปเนี่ย 69,000 นะครับ มันก็จะไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ ถ้าเราดูใน time frame weekly ดังนั้นใครเทรด Bitcoin หน้า sell อยู่พี่ๆนักทุนยังไงต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ได้รับการสนับสนุนจากปัจจัยพื้นฐานทั้งสองฝ่ายเลย ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยพื้นฐานทางด้านเทคนิค ปัจจัยพื้นฐานทางด้านของตัวข่าวสารต่างก็ออกมาให้การสนับสนุนแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราลองดูกันที่ time frame ใหญ่นิดนึงนะครับ อย่างเช่น time frame day 1 day 1 นี้เพิ่งจะขึ้นทำยอดใหม่มองไม่เห็นและยอดเก่าต้องใช้ time frame weekly ในการดู เมื่อเราได้ดู time frame weekly แล้วนะครับ ราคาของ BTC หลังจากที่มีช่วงปรับตัวลงก่อนหน้านั้นไปแถวๆประมาณ 15,000 คือลงสุดเลย ตอนนี้ย้อนกลับขึ้นมาเนี่ยสามารถยืนเหนือ Fibo 61.8 ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถือเป็นสัญญาณที่ดีของฝั่งขา buy แบบเต็มตัวเลย เหลือขึ้นสู่ Fibo 70 กว่าๆแล้วก็กลับไปที่ 100%ที่ประมาณ 69,000 ครับ ว้าว ต้องใช้คำว่าว้าวเลยจริงๆนะนักลงทุนสำหรับตัวของ BTC เนี่ย เพราะว่าการที่สามารถเบรกโครงสร้างขา sell ขนาดใหญ่ตรงนี้ได้ เราต้องใช้คำว่าไม่ธรรมดาแล้วนักลงทุนครับ เพราะการที่โครงสร้างขา sell โดนทำลาย ขา buy มันก็จะกลับมาแทนที่ ดังนั้นถ้านักลงทุนจะคาดหวังว่าให้เกิดการย่อตัวเนี่ยมันจะสามารถลงอีกได้ไหมคุณคะ ถ้าเป็นการย่อตัวจริง ๆนะครับ ผมมองว่าการย่อแบบเต็มที่เลยเนี่ยสุดๆเลยนะนักลงทุนนะ ไม่น่าจะสามารถหลุด 48,000 ไปได้ โอ้โห คุณครับ ตอนนี้มัน 55,000 นะ ก็นั่นน่ะสิครับ เราถึงได้บอกว่า 48,000 เนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นตัวของ Major Support ก็คือเป็นแนวรับตัวหลักเลยล่ะ ใช้เทคนิคบ้านๆ ภาษาง่ายๆ คุยกันก็ตัว Fibo 61.8 ตรง Golden Ratio นั่นแหละครับ แต่ทีนี้แล้วถามว่าแล้วถ้าเกิดว่ามันจะย่อแบบนิดนึงอะค่ะคุณมันจะมีแนวรับย่อยไหม นี่เลยครับ สีเขียวผมได้ทำการตีไว้ให้นักลงทุนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แนวรับรายวันของตัว BTC เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 53,890 แล้วก็ 52,608 เอาง่ายๆเลยครับว่าถ้า 2 เส้นเขียวนี้ยังไม่ลงมาแตะหรือยังไม่ทะลุยังไงตัว BTC จะยังคงอยู่ในทิศทางฝั่งขา buy ต่อไป แล้วก็จะยังมีโอกาสในการขึ้นทำ high ใหม่ไปได้เรื่อยๆครับ นี่คือบทสรุปของตัว BTC ในตอนนี้ที่ผมได้ไปรวบรวมข่าวสารมาให้กับนักลงทุนครับ ขอบพระคุณครับผม สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ ultra low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะ ใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ Interstellar Group นะครับผมมีโปรโมชั่นใหม่ประจำปี 2024 ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นโปรยาวจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับ กับเงื่อนไขง่ายๆเทรดให้ครบ lot size ตามที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้ แลกเลยไม่ต้องรอลุ้นนะครับนักลงทุนครับรางวัลสูงสุด 9,999 ล็อตแลก BYD Dolphin นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้โชคดีในปีนี้นะครับ Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ IB ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง 10,000 US ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน 3 อย่างก็คือ 1. ลูกค้า IB จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ 100 US ดอลลาร์ 2. ลูกค้า IB นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ 5 lot size หรือ Commodity 10 lot size ขึ้นไปนะครับข้อที่ 3 เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ 50 US ดอลลาร์ เมื่อลูกค้า IB มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุน ภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ Pepperstone กับโปรโมชั่นต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพียงแค่นักลงทุนทำตามเงื่อนไขที่โบรกเกอร์กำหนด จะมีโอกาสได้รับโบนัสสูงสุดถึง 2,888 US ดอลลาร์เลยทีเดียว รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ